ดีต้อนรับพี่น้องทุกผู้ทุกคน
พี่น้องฝั่งไทยก็มาหลายพี่น้องเลย
พี่น้องลาวพี่น้องไทยก็ดีมากน้ำกัน
งานนี้พลาดบ่ได้อยู่แถวตะแคกจะมีลำวงแบบนี้พี่น้องเลยลำวงย้อนยุค จะมีลำวงแล้วก็มีสาวลำวงพร้อม
ใหญ่บ้านชัยภูมิซอยน้องด้วยสายฝนคอยน้องด้วยสายฝน ฮ่าฮ่า
สบายดีนะพี่น้องที่กำลังติดตามนะครับชมคลิปนี้อยู่ วันนี้เราก็มาที่ งานธาตุพนมพี่น้องเลยวันนี้เราเที่ยวอยู่ฝั่งลาวเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศ นะพี่น้องทางฝั่งลาวข้ามไปงานธาตุพนมให้เบิ่ง ตอนนี้บรรยากาศ ผู้คนก็ ยังบ่หลายปานใด เดี๋ยวไปติดตามนะครับชมเบิ่งบรรยากาศไปพร้อมๆกันเวลาพี่น้อง
ขึ้นเครื่องเวทีผู้แรกพี่น้องขึ้นไปจับก่อนนะพวก
อยู่ฝั่งนี้คนหลายพี่น้องเลย คนโคตรหลายเลย
ตรงไส้ภูมิ
ตอนนี้บรรยากาศตอนเที่ยงแดดก็แดด
นั่น
แดดก็บักหลายๆ เดี๋ยวเขาจะย่างลงพุ่นแล้วพี่น้องเลยย่างลงไปทาง บัก ทางบักทางเฮือ ไปเบิ่งบรรยากาศ พี่น้องฝั่งไทยข้ามมา ดินอยู่ฝั่งลาวพี่น้องเลย ว่าจะเป็นอะไร ก็ถือว่าคนหลายพอสมควรอยู่ มาแต่ไปเที่ยวงานธาตุพนมพี่น้อง โอ้เต็มเฮือเลย
มาแล้วก็แนมเห็นป้ายพี่น้องเด้อพี่น้องลาวก็แนมเห็นทางขวามือตนเอง ขวามือตนเองสำหรับพี่น้องลาวเห็นบ่ป้ายทั้งเทิงทั้งสองเฮา สำหรับพี่น้องไทย สำหรับนักท่องเที่ยวไทยก็เชิญพี่น้องเนาะมาทำกัน พี่น้องไทยก็ไปทางเบื้องซ้ายมือของตนเอง สำหรับพี่น้องประชาชนลาว การยินดีต้อนรับพี่น้องทุกผู้ทุกคน
พี่น้องฝั่งไทยก็มาหลายพี่น้องเลย
พี่น้องลาวพี่น้องไทยก็ดีมาน้ำกันพี่น้องเด้อ สำหรับการนมัสการของพระธาตุพนมปีนี้ก็เป็นมื้อที่7มื้อที่7ที่8ก็ยังสืบต่อที่9ก็ยังสืบต่อพี่น้องเด้อว่าจะกรรมตอนบ่ายมาเมื่อวันที่9เด้อ
พี่น้องฝั่งไทยก็มาหลายพี่น้องเลย
มื้อที่9 พี่น้องมื้อวันที่25ผู้ไทยยังบ่ม่วนในใจกันยังบ่คักในใจก็บ่ลืมมาอีกคนละ
เลาะเบิ่งลำวงพี่น้องเลย
เซ็ตเรือเซ็ตอย่างผู้สาว
ไฮไลท์ของงาน
แต่ข้ามแกงไม่ได้ข้าเจ้าแบบนี้เอาแต่เศร้าดีเนาะ
อยู่ฝั่งลาวเนี่ยงานธาตุพนมอยู่ฝั่งลาว
ไปแต่ว่านี่ก็บ่มีควันน่ะนะ
ก็จะมีลำวง มา
แล้วพวกนี้มาจากร้านเจ๊ยุย
ลำวงก็มีอยู่สองสามวง
โอ้ย เจ๊ยุยหากสิมาพี่น้อง อยู่ไสเด้อบัดนี้เด้อ
พี่น้องฝั่งไทยก็มาเที่ยวงานหลายพี่น้องเลย
คุณขอว่าดิ
นี่
ไงก็
ระหว่างตอนหน้านี่ก็จะเป็นลำวง
สาวบางโพ สาวลักซีบ่าวเมียปะกุหลาบแดงเดี๋ยวโอ้ยคุณขอมาได้หาเพียง ร้านเจ๊ยุยเด้ออยู่ไสบัดนี้เด้อ โอ้ย ผู้สาวก็ขึ้นมาครบทีมแล้วบัดนี้เนาะ
สาวลำวงพี่น้องเลย เตรียมขึ้นลำวง เตรียมสิขึ้นลำวง งานนี้พลาดบ่ได้ อยู่แถวท่าแขกจะมีลำวงแบบนี้พี่น้องเอ้ย ลำวงย้อนยุค จะมีลำวงแล้วก็มีสาวลำวงพร้อม
ແລ້ວບາດນີ້ ກູເບິ່ງນີ້ນະ ມັນກາຍດອກ ມັນສີຂຽວເບິດແລ້ວນີ້ ແຕ່ລະຄົນນັ້ນນະ. <laughs> ໂອ້ຍ ບັດເມືອນີ້ຊິຟັກຟື້ນຢູ່ເດືອນໜຶ່ງພຸ້ນລະ. ໂຄສົກນະເມືອຈົນບໍ່ຈື່ກັນ. ເຢັນໆ ຈິບເບຍລາວ. ໂອ້ຍ ເບຍຄົນລາວ ເບຍຄົນຈິງໃຈ ພີ່ນ້ອງ ເບຍລາວນີ້.
ພີ່ນ້ອງແຕ່ຝັ່ງໄທ
ກິນໜ້ອຍກໍເມົາໜ້ອຍ ພີ່ນ້ອງ ກິນຫຼາຍກໍເມົາຫຼາຍເນາະ. ນັ່ງໂຕະນັ່ງເຕັ້ນກັນເດີ.
ພິເສດອີກສອງຮອບຊ້ອນ ໄຊຍະພູມ ໄຊຍະພູມ. ຮອບສອງຕາມມາຈາກທີມງານໄຊຍະພູມ ໄຊຍະພູມ.
ພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທເຮົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທເຮົາ ມາຟ້ອນລຳວົງລາວ ຟ້ອນລຳວົງນຳສາວລາວ.
ເອົາຢ່າໄປ. ຍັງຢູ່ສອງຮອບຊ້ອນ ໄຊຍະພູມ.
ເປັນສາວຄຳຄົນງາມຄອຍພໍ ມີໃຜພໍພົບບໍ່ຄົນຊື່ຄຳ ຫາກພົບບໍ່ຈະມີຄົນຕາມ
ເອົາໄປພີ່ນ້ອງ ໄຊຍະພູມ ເອົາ.
ຄຳເອີຍຄຳ ຢ່າຢູ່ຄຳຢູ່ມື ຢ່າຈ້າງຈີບເດີຄຳໝັ້ນສັນຍາ ຮັກຫວງແຫນ ແຕ່ຫ່າງກາຍແກ້ວຕາ ອ້າຍນີ້ນາ ຫ່ວງກະດາຄົນຊື່.
พ่อใหญ่บ้านชัยภูมิซอยน้องด้วยสายฝนคอยน้องด้วยสายฝน ฮ่าฮ่า
ยังรออีกพี่น้องเอ้ย รออีกมื้อนี้ก็ได้ บรรยากาศยามแรงๆ ผู้คนกำลังหลั่งไหลมา หลั่งไหลมาแต่งานธาตุพนมหมดแล้ว มีหานพร้อมพี่น้องเอ้ย มีแบบ เป็นเตียงเนาะ เป็นเตียงสามารถนั่งดื่มนั่งกินได้ นี่ มีเป็นเตียงไปพร้อม สบาย ไปว่า มาเที่ยวแล้วกันนั่งกินเลยนะ คนยังหลั่งไหลครับ ยังไหล ผมมาจากลายไปเลย พี่น้องทั้งชาวไทยเพิ่นมาเที่ยวทางฝั่งลาวก็ ตอนนี้ก็กำลังทยอย กลับบ้านของเขาเจ้ากลับฝั่งไทยไปเลยพี่น้อง พี่น้องทาง มาจาก ทางฝั่งนครพนม สไลด์ให้ได้ที่เขาเจ้ามากะมา ฟ้อนรำวงพี่น้องเลย ทางนี้ก็เป็นทาง ที่ จะลงไปข้ามไปทางฝั่งไทยไปเลยพี่น้องเลยทางนี้ ไปทางลง โอ้ทางพุ้นก็เต็มเฮืออยู่คนก็ได้ คนเต็มเฮืออยู่พี่น้องเลย มีทั้งพี่น้องทั้งฝั่งไทยแล้วก็ทั้งลาวไปเที่ยวงานกลางคืนนี่ เนาะวันนี้เป็นวันสุดท้ายวันนี้ ออกไปแล้วเต็มเฮือเลยพี่น้องเลย พี่น้องทั้งฝั่งไทยและลาว ข้ามไปงานธาตุพนม อยู่ฝั่งไทยหมดละ คนเต็มเฮือเลยนี่ข้ามไปฝั่งนั้นนะพี่น้องเลย ฝั่งนั้นเป็นฝั่งไทย พอเห็น อยู่ฝั่งนั้นเป็นฝั่งไทย นี่เป็นทั้งด้านท่าแขก ด้านบ้าน ปากด้านทางด้านปากซี ด้านปากซีท่าแขกพี่น้องเลย เพื่อไหลไปไหลมาอยู่ ทางไปแล้วมาเฮือก็ได้ หลาย พี่น้องทาง สปปลาวก็ไป งานธาตุพนมนี่ก็หลาย มีทั้งพี่น้องทางชาวไทยแน่ชาวลาวแน่ ไป อันนี้เป็นบรรยากาศยามแลงๆ ทั้งพี่น้องทั้งฝั่งไทยพุ่นละก็มาเที่ยวลิ้นทั้งฝั่งลาวมา ฟ้อนรำวงพี่น้องเลยเพราะว่าทางนี้จะมี จุดเด็ดของแขวงคำม่วนนี่ก็คือรำวง ย้อนยุคนั่นแหละพี่น้อง นี่กำลังกลับเขาเจ้าก็ได้ ทางนี้เป็นทางกลับ แล้วก็ทางเฮาท่ายอีกทางหนึงนั่นเป็นทาง เขาเจ้า มาทางฝั่งลาวอันนี้ทางข้ามไปทางฝั่งไทยตัวนี้ ก็ว่ารวมแล้วก็คือ พี่น้องทางฝั่งไทยข้ามไป กลับบ้าน โอ้มาหลายเด้อปีนี้ พี่น้องทางฝั่งไทยเฮา กำลังหลั่งไหลลงไป เพื่อพุ่นละ เขียมข้าม ไปฝั่งไทย ตอนนี้
ได้แล้วบ่ได้บ่ได้ได้แล้วบ่
บรรยากาศ
ได้คนอ่ะ
ตอนแรกผู้คนยังหนาแน่นคือเก่าพี่น้องเลย เดี๋ยวมาเบิ่งไฮไลท์ของ งานธาตุพนมอยู่ทางฝั่งลาว มีรำวง มีสาวรำวงครับ สาวรำวงก็ เต้นแบบบ่หยุด เต้นอยู่ตลอด นี่ วงมันอยู่นี่แหล้วพี่น้องเอ้ย วงสาวรำวง จังมาตคนมาจองรำวงหลาย
ได้แล้วบ่น้อย เจ้าได้เพิ่นแน่แต่ให้อ้ายเฮาแน่ โอ้ยยูทูบเบอร์มื้อนี้หลายเฮาสิได้ให้เสียค่าผู้สาวละวงแล้วเด้อมื้อนี้อันเด้อ <laughs>
บรรยากาศยามค่ำๆแรงๆมาหลาย
โอ้ยทายโคศกได้ไหมอัน โอ้ยทายได้ผู้สาวละวงหลายวันนี้นะ
ถ่ายรูป เราก็จะได้ย่างเลาะกลับแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนนี้ก็บรรยากาศค่ำแล้ว